กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวซามูไรสายเลือดไทยทุกๆท่านวันนี้กระผมผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ในนามฮิมุระไทเคนชินโค้ชแจ็คกี้ และเฟซซามูไรไทบ้านเพจร้านไทเคนชินก็มีงานดาบคาตานะทรงชิราซายะเป็นตัว limited rare item ราคาเริ่มต้นมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันนะครับ ดาบที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือชิราสายะหุ้มหนังงูนะครับตัวฝักด้ามทำจากไม้ชิงชันแท้นะครับแก่นไม้ชิงชันเลยนะครับแล้วนำมาหุ้มหนังงูเห่าดอกจันก็คือหนังงูเห่าไทยนั่นเองนะฮะหนังงูเห่าดอกจันนี้จะพบส่วนมาก ที่แถบเอเชียนะครับและพบเจอในประเทศไทยนะฮะ แล้วก็เห่าดอกจันนี้เขาเป็นงูที่ปราดเปรียวเพรียวลมว่องไวนะครับยากที่จะจับตัวได้แต่เราก็นำหนังเขามาประดับในตัวดาบให้ท่านได้ดูกันแล้วนะครับ แล้วทีนี้มาดูใบดาบกันนะครับใบดาบของเราคือเหล็ก T10 โครงสร้างมารุฮามอนกุนุเมะขัดใสเงากระจกแวววาวจ้องนานไม่ได้เดี๋ยวลูกตาจะแตกอันแน่ ดูครับว่าใสแค่ไหนร้านเราพูดจริงไม่ได้โม้เห็นไหมครับว่า ความใสวาวของใบดาบนั้นสะท้อน กับกล้องกับ เอ่อเนี่ยฮะพวกเฟอร์นิเจอร์โซฟาเห็นชัดหมดเลยนะครับและมาพร้อมฮาบากิทองเหลืองแท้แกะลายนูนต่ำรูปหนุมานอมศาสตรานะครับ ปลายดาบลับคมหักมุมแบบยูโนคุบินะครับใบดาบยาวยี่สิบเก้านิ้วนะฮะเล่มนี้โอ้โหแล้วมาดูความคมกันนะครับไม่ใช่ว่าปัดเงากระจกอย่างเดียวแถมยังเปิดคมพิเศษให้ด้วย เสียงคมเชื่อเฉือนกระดาษบาดลึกถึงหัวใจเหลือเกินมาดูกันครับว่าคมนั้น จะเจี๊ยบแค่ไหนโอ้โหหวานเจี๊ยบครับ ไม่อยากจะเซตว่า Limited Rare Item เริ่มต้นตัวนี้ ราคา ไม่ถึงหมื่นนะครับ เราจับวัสดุที่เป็นวัสดุคุณภาพเกรด A มาให้ ท่านผู้ชม ใส่ในนี้แล้วนะฮะ หมุดล็อกปกติจะเป็นหมุดล็อกไม้ไผ่ใช่ไหมครับแต่ทางร้านเรานำเขาควายมาประดับในหมุดล็อกให้ปิ้งนี่ฮาบากิหนุมานอมศาสตรามาดู กลางแจ้งกันบ้างครับว่าใบดาบเราวาวใสขนาดไหนนะฮะโอ้โหมันใสจริงๆนะครับ ดูสิครับ เห็น หน้าหน้าร้างข้างตาช่างอย่างชัดเจนเลยครับโอ้โห สุดจริงๆ อืมแล้วลายฮาร์มอนก็แบบนะ แต่มองตาเปล่าชัดนะครับ แต่สาเหตุที่ไม่ค่อยชัดนี่ก็คือกล้องมันไม่โฟกัสนะครับ มันโฟกัสที่ใบหน้าของช่างนะครับ เพราะว่าใบดาบมันวาวใสมากนะครับ เห็นไหมครับ ปลายดาบรับคมหักมุมแบบยูโนคุบินะครับ คือไม่มีคิสกิ เป็นเงากระจกทั้งใบนะครับ ความคมระดับใบมีดโกน สามารถโกนหนวดโกนเขาโกนขนรักแร้โกนขนหน้าแข้งขนหน้าอกก็สามารถโกนได้นะจ๊ะ เล่มนี้ไม่ผิดหวัง โอ้โห หาได้ที่ไหนล่ะครับ มาในชุดชิลาซายะ หุ้มหนังงูเห่าดอกจันแท้อย่างนี้ ราคาไม่ถึงหมื่น อ่ะ ผมบอกราคาไปเลยแล้วกันครับ ปกติหน้าร้านเปิดขายอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันนี้ใครเห็นคลิปนี้เอาไปเลยนะครับ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ค่าจัดส่ง เก้าสิบเก้า บาท ทั่วประเทศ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 ไอ้ยะ บาดใจจริงๆ